เอ้า
อ้าวพ่อค้าลดหน่อยได้ไหม
พ่อค้าอะไรอ่ะมันคลิปที่แล้วอันนี้คลิปใหม่แล้วบทใหม่แล้วเนี่ยว่าแต่อุ้ยจะไปไหนล่ะ
อ๋อจะไปทำธุระนั่งรอรถเมล์อยู่
ไปแถวไหนล่ะ
จะไปสายไหม
สายไหมไม่สายนะวันนี้วันนี้เราไม่ทำงานเราหยุด
ไม่จะไปสายไหมที่สายไหมอ่ะ
สายไหมอ๋อที่เป็นขนมหวานที่ใช้แป้งเป็นแผ่นห่อนะ
ไม่ไม่จะไปที่สายไหมสายไหมอ่ะ
สายไหมสายไหมที่มัน
ไม่น่าจะสายแล้วไหมเล่นมุกอะไรอยู่เนี่ย
โทษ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 อ่ะไปด้วยกันไหมพอดีเราก็จะไปแถวนั้นพอดีว่าจะไปซื้อสายไหมให้น้องใหม่แถวสายไหมที่บ้านหลังใหม่กับรถคันใหม่ของเราเนี่ยว่าแต่อุ้ยซ้อนได้เปล่าอ่ะเป็นสายซ้อนหรือเปล่า
ได้สิว่าแต่อ๋อเราจะขี่ได้ไหมมีคนนั่งซ้อนท้าย
เฮ้ยระดับเราเนี่ยสายขี่อยู่แล้วเออเออมาเลยมาเลยจัดไป
ได้สิเรื่องซ้อนอะไว้ใจเราเลย
เชิญมามา
เอา
อ่ะ
โหเตรียมมาพร้อมเลยนะเนี่ย ถือก่อน
แน่นอนอยู่แล้ว อุ้ยเป็นไงบ้างนั่งได้ไหม
ได้สบาย ออนล่ะเป็นไงบ้าง
ได้ไม่มีปัญหาแค่นี้เอง ไหวไหมอุ้ยไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วจอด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  ไหนบอกสายขี่ออสขี่อะไรแบบนี้น่ากลัวมากเลย
โอ้ก็อุ้ยแหละบอกว่าสายซ้อนนั่งแบบนี้คนขี่ก็ขี่ยากอะดิ
คนละสายแบบนี้คงไม่ถึงหรอกสายไหมอ่ะไม่ไปแล้ว
อยากจะเป็นสายซ้อนที่ดีก็ต้องนั่งให้ถูกวิธีและปลอดภัยด้วยนะครับ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก่อนขึ้นรถก็ต้องบอกให้ผู้ขับขี่ได้รู้และก้าวขึ้นรถด้วยความระมัดระวัง ในขณะที่ซ้อนท้ายไม่ควรนั่งห่างผู้ขับขี่จนเกินไป ปรับท่านั่งเพื่อให้หัวเข่าแนบชิดกับผู้ขับขี่ ใช้มือข้างที่ถนัดวางบริเวณเข่า ปรับปลายเท้าให้ชี้ตรงไปด้านหน้าแนบชิดกับตัวรถ ไม่ควรวางมือทั้งสองบริเวณบ่าของผู้ขับขี่ เพราะจะทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ยาก ควรจับส่วนที่แข็งแรง เช่น มือจับท้ายของรถ เพื่อช่วยให้ท่านั่งกระชับและมั่นคง ในขณะเข้าโค้ง ผู้ซ้อนท้ายควรทิ้งน้ำหนักไปทางเดียวกับผู้ขับขี่ ไม่เกร็งหรือฝืน สายตามองไปในทิศทางเดียวกัน เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้คุณซ้อนท้ายได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็ซ้อนได้อย่างมั่นใจปลอดภัยในทุกเส้นทางครับ